สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงกับทหารอเมริกาค่ะ เรียกได้ว่าคือเป็นก็เขาเรียกได้ว่าไง ทหารอเมริกาเนี่ยเขาถือว่าเป็นหน่วยรบหน่วยหนึ่งนะคะของทางอเมริกาที่ถือว่า เป็นหนึ่งในการคุ้มครองพิเศษที่ดีที่สุดนะคะ เรียกได้ว่าคือ หลายๆประเทศเนี่ยถ้าได้ทหารของอเมริกามาคุ้มครองแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเขาจะดูแลเป็นพิเศษจริงๆ คือดูแลแบบ ก็เหมือนแบบดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเอง คือแบบว่าจะแบบว่าไม่ห่างเลยอย่างนี้นะคะ ในวันนี้นะคะก็จะมาไขข้อสงสัยว่าเออเนี่ยมันก็มีประเด็นอยู่นะคะว่าเออทำไมทหารของอเมริกาถึงได้รับความนิยมมากนะคะในเรื่องของการคุ้มครอง และทำไมเขาถึงเป็น ตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่หลายๆประเทศเนี่ยก็อยากมีแล้วก็อยากมีเข้าร่วมด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็มันก็จะเกิดขึ้นในสถานการณ์ของทางฝั่งของสงครามนะคะ ก็จะไม่ได้เกี่ยวกับแบบว่าเป็นกรณีหนึ่งเนาะ มันอาจจะไม่ได้แบบทั้งหมดค่ะ ก็คือเอาเป็นส่วนส่วนหนึ่งนะว่าเออเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าไม่ได้ปะทะกันนะคะ คือจะให้พูดแบบ ต่างๆนานาของอันเป็นไปของทหารอเมริกานะคะ เรียกได้ว่าคือ ทางของเขาอ่ะเขามีความเพียบพร้อมในทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสิทธิประโยชน์นะคะ ก็คือทำให้ ทหารทั่วโลกนะคะ อิจฉากันจริงๆนะคะ ว่าเออเนี่ยคือเขาก็มีจุดเริ่มต้นนะคะ ว่าเออมันก็แบบว่าทหารของฝั่งยุโรปเนาะ คือมันเป็นทหารจากตะวันตกนะคะ แต่เวลารบจริงๆนะคะ เขาก็อยากมีแบบ ทหารอเมริกามาอยู่ในหมู่ของตัวเองด้วย คืออยากทำร่วมกันน่ะ เพราะว่าถ้าไปทำอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็จะรับคุ้มครองนั่นเอง ก็คือมันเป็นสาเหตุต้นๆว่าเออเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราได้ทหารของอเมริกามาช่วยนะคะ ก็จะได้รับความคุ้มครองนั่นเองค่ะ ก็จะได้ปลอดภัยมากขึ้น ก็แบบ full power ไปเลยค่ะ เรียกได้ว่าคือก็ อาจจะไม่ได้พูดถึงในแง่ของกำลังพลนะคะ แต่อาจจะพูดถึงในเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ การรบต่างๆ คือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรือบรรทุกนะคะ หรือรถถังต่างๆอะไรแบบเนี้ย คืออเมริกาเขาสร้างขึ้นมามากมายเลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ คือด้วยความที่อาวุธเขาทันสมัยนะคะ ดังนั้นคือแต่ละอย่างหลายๆอย่างเนี่ยก็เราสามารถพึ่งพาอเมริกาได้เราก็จะพึ่งพานั่นเองค่ะ นี่ยังไม่พูดถึงของอาวุธนิวเคลียร์อีกด้วยนะ คือ ถ้าจะไปรบแล้วคือเขาก็ไม่รบหรอกค่ะ คือถึงจะมีก็ผลิตให้แบบว่าทางประเทศรอบข้างซะมากกว่าเนาะ ก็ถ้าใครได้ทหารอเมริกาไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดบาดเจ็บขึ้นมานะคะ ก็จะสามารถแบบช่วยเหลือได้ทันทีทันใดนั่นเอง ก็คือไม่แบบไม่มีการถามใดๆทั้งนั้นนะคะ มาช่วยก่อนเลยนะคะ คือแบบ คือมันเหมือนคุ้มกันให้เราแบบปลอดภัยมากขึ้นอ่ะ สมมติว่าถ้าคนไทยเรานะคะ มีทหารของอเมริกาเราเนี่ยคุ้มครองนะคะ ในตรงทหารเนาะ ก็จะปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ คือหลายๆประเทศนะคะ ก็มองว่าเออเนี่ยมันก็มีการปะทะเนาะของทหารอเมริกาก็หลายๆประเทศเนาะ แต่ก็ดูแล้วเนี่ยคืออัตราการเจ็บของทหารเขาเนี่ยถือว่าน้อยมากๆค่ะ เรียกได้ว่าโอกาสคือแบบสามารถรักษาแบบในท่วงทีเลย คือแบบถึงแม้ว่าจะโดนเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงมากมายนะคะ แต่เขาเนี่ยก็สามารถนะคะที่จะรักษาได้ทันท่วงทีก็คือแบบสามารถแบบ ดูแลได้ทันทีนั่นเอง คือปุ๊บมาเลยค่ะ ก็รักษาต่อนั่นเอง คือเรียกได้ว่าก็ ดีจริงๆค่ะ ถ้าให้ดูในทางของกรณีกรณีหนึ่งนะคะ ก็จะยกตัวอย่างเป็นของทางประเทศเพื่อนบ้านของทางอเมริกานะคะ ที่ช่วยในตอนนี้ก็คือยูเครนนะคะ ก็คืออัตราการตายเนี่ยคือน้อยมากๆค่ะ ด้วยความที่ว่าเขาก็ไปช่วยอะเนาะ ไปช่วยในส่วนหนึ่งค่ะ ก็เจ็บไม่กี่คนแล้วก็ ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ ก็คือเสียชีวิตแหละ แต่ก็มันจะไม่ได้เลขที่สูงมากนะคะ ถึงแต่ก่อนมันจะสูงมากนะคะ แต่ตอนนี้คือถ้ามีเขาคุ้มครองปุ๊บก็จะแบบว่า ก็ต่ำลงมานะคะ ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย เรียกได้ว่าก็คือสามารถไปช่วยได้แบบทันทีทันใดเนาะในเรื่องของการปฐมพยาบาลค่ะ คือไม่ต้องทงไม่ต้องถามกันเลย มองหน้ากันปุ๊บ เออ แกเจ็บใช่ไหม ปะ เข้าเลย เข้าโรงพยาบาลอย่างนี้นะคะ ก็ จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้มีแค่อเมริกาอย่างเดียวนะ มันก็มีหลายๆประเทศเหมือนกันที่เขาแบบสามารถช่วยได้นะคะ แต่ถ้าให้ดูนะคะ ก็ด้วยความของความคุ้มครองที่ดีนะคะ ในเรื่องของการปฐมพยาบาลที่ดีเนี่ย ถือว่าอเมริกานะคะ เป็นอันดับต้นๆนะคะ ในเรื่องของทหารของเขานั่นเองค่ะ ที่เวลาคุ้มครองก็จะดีมากๆนั่นเองค่ะ คือหลายๆคนก็แบบอิจฉาเลยว่า เออ มันก็แบบคุ้มครองดีอะเนาะ คือแบบช่วยได้ดีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือคุณภาพของแต่ละอย่างที่เขาเอามาใช้แบบเอามาช่วยอะไรเงี้ย คือมันเป็นเกรด A เกรด S อะไรเยอะแยะ เออ มันแบบมันดีจริงๆ คือมันแบบฮือฮากันเลยอะ คือมันสามารถปกป้องชีวิตกันได้เลย เรียกได้ว่าคือ เราบาดเจ็บแล้วก็ได้รักษา เออ จะพูดแบบเปรยๆว่าแอบอวยๆนิดนึงก็ว่าคือทหารของอเมริกาเนี่ยเขาก็ดีจริงๆค่ะ คือแบบแต่ละคำที่พูดมาคือมันดูมันอวยจริงๆนะ แต่มันดีจริงๆค่ะ คือด้วยความที่ว่าทางรัฐเนี่ยเขาก็แบบว่าจัดให้แบบว่า เงินเดือนของเขาเนี่ยคือมันเยอะนะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนี่ก็พร้อมมาแล้วพร้อมจะแบบรบเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคุณภาพดีมากๆเลยนะคะ คือฝึกก็ฝึกได้ดีนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ในเรื่องของเงินต่างๆเนี่ยเขาก็จัดการได้ดีนั่นเองค่ะ ก็หลายๆอย่างนะคะ ถือเป็นการสนับสนุนที่ดีมากเลยนะคะ คือ เธอถ้ามีปุ๊บก็จะสุดยอดไปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มันก็ขึ้นอยู่แต่แบบแต่ละทหารในประเทศของต่างๆด้วยนะคะ ว่าเขาจะมีความเพียบพร้อมมากเท่าไหนเนาะ แต่นี่ก็คือคร่าวๆนะคะ ว่าทำไมหลายๆประเทศเนี่ยเขาอิจฉากันจังเลย ถ้าแบบว่า ทหารอเมริกาทำไมถึงเก่งและคุณภาพดีขนาดนี้ ถ้าใครได้ไปคุ้มครองนี่ดีสุดๆไปเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าคือมันก็แบบช่วยแบบชีวิตเราได้แบบทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ถ้าเทียบเงินเดือนเนี่ยถือว่าเยอะมากเลยนะคะ คือทหารของอเมริกาเขาได้เงินเดือนเยอะกว่าทหารที่แบบว่าทางประเทศอื่นเยอะมากเลยนะ แล้วก็สวัสดิการเนี่ยยังเยอะนะคะ คือคนส่วนใหญ่ก็บอกเออ ก็มันไม่มีดี มันไม่ดีบ้างอะไรประมาณนี้เนาะที่มันเคยมีข่าวคราวกันมาบ้างนะคะ แต่ก็มันก็จะสวนทางอยู่นะคะ ตรงที่เขาก็มีสวัสดิการจัดอยู่นะคะ ถ้าไปรบเนี่ยก็จะแบบมีความเพียบพร้อมนั่นเองค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมเอ่ย คือจริงๆตรงเนี้ยเราแบบอวยอยู่นะ เอาแบบว่าคือทหารอเมริกาเนี่ย ถ้าให้ดูเนี่ยคือในเรื่องของความเพียบพร้อมเขาดีจริงๆนะคะ มันไม่ได้แบบว่าไม่ใช่แบบว่าได้เห็นว่า เออ มันก็แบบดูดีจริงๆนะ แต่คือคือได้แบบลองไปดูคลิปนู่นนี่นั่นนะคะ ลองไปสังเกตเนี่ย เขาก็เป็นคนที่คุ้มครองเราได้เหมือนกันนะคะ ถ้าแบบอยู่ในของเราเนาะ ก็เป็นไงบ้างคะสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้านล่างคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ